สวัสดีครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับสำหรับเตาเผาถ่าน ที่ ปิดเอง เมื่อถ่านสุกแล้ว คือปิดอัตโนมัติ ได้เองเมื่อถ่านสุกแล้ว ซึ่ง การ การเผาครั้งนี้ ผมใช้ ไม้ท่อนขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเกินสี่นิ้ว มันทำให้ เมื่อมันปิดลงแล้ว ถ่านข้างในก็ไม่สุก ซึ่งเราจะสังเกตได้จาก ควันสีดำๆที่ออกมาตรงหน้า รูที่เรา จุดไฟ นี่ครับ มันจะมีสีดำๆอยู่ ซึ่งแสดงว่าถ่านข้างในยังสุกไม่หมดตอนที่มันปิด ซึ่งเราก็สามารถทำ ตัดไม้ ค้ำอีก อีกอีกรอบหนึ่ง ซึ่ง ถ้าเราเปิดขึ้นมามันจะมีควันขึ้นมาแสดงว่าถ่านข้างในยังสุกไม่หมด ซึ่งถ้าเป็นไม้ท่อนขนาด เส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกินสามนิ้ว เราก็ใส่รอบเดียวก็จบ ซึ่ง มันจะง่ายในการดูแล ถ้าเป็นไม้ขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเกินสามนิ้วขึ้นไป มันจะค่อนข้างดูแลยากหน่อย มันจะสุกช้า ซึ่งการเผาถ่าน มันเป็นมันเป็นศาสตร์ที่ศึกษาไม่จบครับ มัน มันมีปัจจัยหลายอย่าง ในการที่จะเกิดปัญหาในในกับเรา ซึ่ง รูปแบบก่อนก่อนหน้าเราก็ไม่สามารถไม่ใช่ว่าจะนำมาใช้ได้ใน ครั้งต่อๆมาได้ เพราะมีปัจจัยเกี่ยวกับ ขนาดของไม้ แม้แต่ไม้ขนาดเดียวกันแต่คนละประเภท ก็ ใช้เวลาในการเผาไม่เหมือนกัน ซึ่งมันเป็นศาสตร์ที่ศึกษาค่อนข้างจะไม่จบครับ นี่ครับสังเกตได้จาก เห็นควันดำๆออกมาแสดงว่าตอนที่มันปิดลงไปถ่านยังสุกไม่หมด ซึ่งเราก็ ตัดไม้ค้ำอีกหนึ่งหนึ่งอัน อีกหนึ่งชุด ซึ่ง ครั้งนี้ก็น่าจะพอดี